ทำงานหาเงินตามสไตล์สาววีโอค่ะ ธุรกิจติดฟิล์ม ติดฟิล์มรถยนต์อู้ฟู่จริงมาชมบรรยากาศค่ะ มาดูร้านนี้ทำไมคนเข้าเยอะมาชมค่ะ ต้องมีเคล็ดลับแน่นอน ตรงนี้เป็นวัดนะคะ วันนี้เรามาทำที่พัทยา ตรงนู้นเป็นถนนสุขุมวิท ตรงนู้นเป็นถนนสุขุมวิทนะคะ มาชมบรรยากาศธุรกิจลอกฟิล์มติดกระจกนะคะ ฟูฟูคนมาใช้บริการเยอะ คนมาทำเยอะเลยนี่อุปกรณ์เยอะกำลังลอกนะคะจะพาไปติดฟิล์มรถยนต์นี่ ฟิล์มรถยนต์นะคะมันเป็นรอย ไปติดกันไปติดกันตามมาชมจ้า พัทยา อันนี้พัทยา พัทยากลาง เราจะไปร้านพัทยากลางไปไหน
ได้ ติด
ติด อ๋อ ติดไฟแดง นู่น ติดไฟแดง
ไม่ได้เลย
ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ก็ตรงไป ตรงไปนะคะ อันก็มีทำไมมาทำไกล เพราะอะไร เพราะอะไรเอ่ย อยากรู้อยากรู้
ถึงยัง
ใกล้แล้วนะ พัทยาใต้นะคะ
อีก 600 เมตร ใช้สองช่องทางขวา เพื่อเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยบุญกัญจนา
มาไกลแด้มาพัทยาหนูถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปติดกระจกกัน มาชมบรรยากาศนี่นะคะ หน้าร้านกำลังทำอยู่ ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะพี่หน่อง กี่ชั่วโมงคะ
ไปแล้วคือ2 ชั่วโมง
อ๋อ2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ทำอยู่ ทำความสะอาดแล้วก็ลอก เห็นเขาใช้อะไรนะมีดกรรไกรมีดคัตเตอร์เซาะเซาะเซาะออกนะ อันนี้เขารัดคิวให้ก็จะใช้หลายคน หลายคนนะคะมาทำพนักงานหลายคนก็ใช้เวลา2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็มาพักห้องนี่ห้องรอ ห้องรอพักเขาจะมีห้องรับรองให้นะคะ ติดแอร์อย่างดี แล้วก็เขาก็จะมีของอุปกรณ์ ถ้าเกิดว่าท่านไหนมีน้องๆมานะ ก็จะมีของเล่นให้ด้วยนี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจน่าสนใจ ได้รับความนิยมนะคะ ตุนอาหารนะคะ กาแฟ นะคะ ตุนอาหารตุนกาแฟ ไปค่ะต้องใช้เวลาตุนเสบียงไว้เลย ไปกันไปกัน กาแฟ กาแฟด้วยขนมด้วย ขนมนะคะ4 ชั่วโมง ขนมเปี๊ยะ4 ชั่วโมงนะคะ ถั่ว ก็แก่ ตุนเสบียง4 ชั่วโมงมาชมบรรยากาศนะคะ ตามมาชมตามมาชม ตุ๊กตา
คือแต่ว่ามันมาก
อะไร อ๋อ
เมียมันไม่รัก
อันนี้เราก็คุยกันไปด้วยนะคะเรามีเพื่อนมาก็ คุยกันไปด้วยกาแฟ2 แก้ว มีกาแฟ2 แก้วนะคะตอนนี้อันนี้จะหมดแล้ว นะคะ ขนม ตุนเต็มที่เลย ถั่ว กุ๊กแก คาราเกะนี่ ติดฟิล์มรถยนต์กันรอยก็ได้รับความนิยม แน่นเลยต้องจองคิว กดว่าเกือบไม่ได้ทำ เพราะอะไรเอ่ยเพราะไม่ได้จองคิว ร้านนี้ ต้องจองนะคะต้องจองคิว ค่ะโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วยค่ะกินกาแฟรอก่อน2 ชั่วโมง เขาบอกว่า2 ชั่วโมง ระหว่างนี้ก็รอ ก่อนนะคะ2 ชั่วโมงแล้วเราไปดูลุ้นกัน ติดฟิล์มว่าจะออกมาเป็นแบบ เขาใช้ฟิล์มเท่าไหร่อ่ะพี่หน่อง ความหนา
60
60นะคะเราใช้ความหนาอยู่ที่60นะคะ ผมเด้อ เดี๋ยวไปดูกันนะคะตอนนี้รอ กินขนมรอก่อนนะคะ มาผู้แก่ กาแฟ คนละแก้ว มาจะถ่ายคลิป กาแฟ อเมริกาโน่ น้ำผึ้งมะนาวอันนี้อเมริกาโน่น้ำผึ้งมะนาว คาปู หวานน้อย ลุ้นต่อไปนะคะ เขารีบทำให้เราเพราะว่า คิวที่จะมาในเที่ยงอันนี้เขารีบทำใกล้จะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ ลอกออกแล้ว ฟิล์มเก่านะคะ กำลังทำนะคะเร่งนิดนึงเพราะว่าเรามา 11 โมงเดี๋ยวจะมีคิวต่ออีกเที่ยงนะคะ อ๋อก็มีน้ำยาขัดใช่ไหมเราทำเองไม่ได้ ขัดแล้วก็ เขาจะมีน้ำยาแต่เราไม่มีเราก็เลยต้องมาให้ร้านเขาทำให้นะคะ ใช้บริการที่ร้านเลยทีเดียวจบนั่ง จิบกาแฟวนไป คนมาทำเยอะ แล้วนะคะบริการดีอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ บริการดีคนเยอะแล้วก็รีวิวในออนไลน์ก็มีส่วนนะคะทำให้ธุรกิจนี้เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ร้านนี้คนเข้าเยอะนะคะ และบริการดีกับร้านนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปคือเขา
เฮ้ยอย่าบัง
ยังไงนะเขาบริการดี นี่ ทำเลแล้วก็บริการดี ตอนฮะ บริการดี ตอนที่เราเอารถออกมาเขาก็ขยับรถออกมาให้เนาะอันนี้ก็คือบริการดีนะคะแล้วก็ทำเลเขา แล้วก็รีวิวในออนไลน์
แห้งของมันเอง
ฟิล์มใหม่ใช่ไหมอันนี้คือฟิล์มติดใหม่แล้วไม่มีแล้วนะคะ ใหม่เอี่ยมเขาบอกว่ารอ 2-3 วัน เดี๋ยวมันจะแห้ง เราติดใหม่แล้วนะคะใช้คนมาทำเยอะงานเยอะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ